สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ที่มักจะพบเห็นในห้องนอนนะคะ ก็จะมีทั้งคำนามและคำกริยานะคะ จะรู้ได้ว่าคำไหนเป็นนาม N นาม S ก็สังเกตที่ท้ายคำหลังเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็จะเป็นในรูปเจาะจง ถ้าเป็นนาม N ก็จะลงท้ายด้วย N หรือ en นาม S ลงท้ายด้วย T หรือ et ที่ท้ายคำนะคะ เรามาเริ่มต้นที่คำนามก่อนเลยค่ะ substantiv นะคะ เดี๋ยวจะให้ในส่วนที่เป็นในรูปเฉพาะเจาะจงไปด้วยนะคะ แต่จะไม่ออกเสียงเนาะ จะออกเสียงเฉพาะรูปธรรมดานะคะ ไม่เจาะจงเนาะ Sovrum sovrum ห้องนอน Säng säng เตียง Täcke täcke ผ้าห่ม Kudde kudde หมอน Sängkläder sängkläder ชุดที่นอน ก็จะรวมไปถึงผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน แล้วก็ผ้าห่ม ผ้าคลุมเตียง Örngott örngott ปลอกหมอน Påslakan påslakan ปลอกผ้าห่ม Lakan lakan ผ้าปูที่นอน Garderob garderob ตู้เสื้อผ้า Gardin gardin ผ้าม่าน Hylla hylla ชั้นวางของ Lampa lampa หลอดไฟหรือโคมไฟ Sängbord sängbord โต๊ะข้างเตียง โต๊ะเล็กๆนะคะ มักจะอยู่ข้างเตียงนะคะ Överkast överkast ผ้าคลุมเตียง ต่อมาคำกริยาที่มักจะพบเห็นในห้องนอนนะคะ คำกริยา verb ก็จะให้เป็นประโยคมานะคะ Jag bäddar sängen varje dag. Jag bäddar sängen varje dag. ฉันเก็บที่นอนก็คือจัดให้เรียบร้อยนะคะ ทุกวันเนาะฉันเก็บที่นอนทุกวัน ประโยคที่เหลือถัดมาก็จะเว้นคำว่า jag ไว้นะคะ มันจะได้รวดเร็วเนาะ Bädda fint bädda fint เก็บที่นอนให้เรียบร้อยสวยงาม Bädda fint ก็จะไม่มีการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนหรือปลอกผ้าห่มนะคะ ก็คือตื่นเช้ามาพับที่นอนหรือว่าเก็บที่นอนให้เรียบร้อย ไม่มีการเปลี่ยนนั่นเองนะคะ Bädda rent. Bädda rent. เปลี่ยนชุดที่นอน เปลี่ยนชุดที่นอนในที่นี้ก็คือมีปลอกผ้าห่มปลอกหมอนผ้าปูที่นอนนะคะ เปลี่ยนทั้งชุด Bädda rent. Ren แปลว่าสะอาดนะคะ หรือว่าจะใช้คำนี้แทนก็ได้ค่ะ Byta sängkläder. Byta sängkläder ก็คือเปลี่ยนชุดที่นอน Jag bäddar rent varje vecka หรือ Jag byter sängkläder varje vecka. ฉันเปลี่ยนชุดที่นอนทุกอาทิตย์ Lägga överkastet över sängen. Lägga överkastet över sängen. คลุมเตียง Lägga över ก็คือคลุมนะคะ เป็นกริยาเนาะสองคำรวมกันแปลว่าคลุม Överkast ผ้าคลุมเตียงนะคะ Överkastet ก็คือเป็นผ้าคลุมเตียงในรูปเจาะจง Säng แปลว่าเตียง Lägga överkastet över sängen คลุมเตียงด้วยผ้าคลุมเตียงนั่นเองนะคะ ก็คือพูดง่ายๆ คลุมเตียง Viker alltid mina kläder. Jag viker alltid mina kläder. ฉันพับเสื้อผ้าของฉันตลอด Alltid แปลว่าเสมอก็ได้ตลอดก็ได้นะคะ ฉันพับเสื้อผ้าของฉันเสมอ หรือฉันพับเสื้อผ้าของฉันตลอด Jag viker alltid mina kläder. Tände lampa på natten. Tände lampa på natten. เปิดไฟตอนกลางคืน Släcka lampa på dagen. Släcka lampa på dagen. คำว่า dagen จะพูดสั้นๆว่า dagen ก็ได้นะคะ Släcka lampa på dagen. ปิดไฟตอนกลางวัน Städa sovrum regelbundet. Städa sovrum regelbundet. ทำความสะอาดห้องนอนสม่ำเสมอ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ สั้นๆค่ะ ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะในการเรียนภาษาสวีเดนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ